แจ้งกันหน่อยครับเรทล่วงหน้าก่อนชกหนึ่งวัน มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์นี้ครับตรงกับวันที่สิบสองพฤศจิกายนหกหกนะครับ คู่แรกเนี่ย คู่นี้ใกล้เคียงกันเหลือเกินรูปร่างดีเหมือนกัน ซ้ายเหมือนกัน นิติกรครับน้องชายของวุฒิกรตั้งต่อสาหก หกสามศูนย์นะครับ อืมตั้งต่อหกสามศูนย์ลงทุน หนึ่งพัน ได้หกร้อยสามสิบในการเจอกับเพชรตะวัน อยากเช็คเรทอยากเช็คเรทก็ แอท เอ็ม ยู สามแปดเก้า นะ อ่ะคู่นี้โอ้โหอย่างที่เรียนไปว่าแหมคล้ายๆกันเลยครับ คล้ายๆกันเลยครับแต่ผมยังดูว่าหน้ารองหน้ารองตรงไหนหน้ารองตรงที่ว่าวงวงนอกเนี่ย ยังดูเพชรตะวันจังหวะเขาจะดีกว่าหน่อยคมกว่าหน่อยครับ แล้วหมัดซ้ายกล้าออก เนี่ยหมัดซ้ายเพชรตะวันเนี่ยผมว่าเป็นจุดเปลี่ยนเกมได้เลยนะเออหมัดซ้ายทำลายทรงหมัดซ้ายกล้าออกนะครับ ต่อยซ้าย ฟันศอกอืมกล้าต่อยกล้าฟันวงในดูว่ามีลูกขึ้นคอมีลูกขวาง อืมขึ้นคอคนชิงคงชิงกันขึ้นคอแน่นะครับแต่ว่ามีลูกขวางนอกดูแข้งแม่นกว่าหน่อยในดูว่ามีลูกขวางนะครับหมัดซ้ายดูกล้าออกผมมองหน้ารองเลยคู่แรกผมออกที่ เพชรตะวันครับออกมวยรองเลยครับส่วนคู่ที่สองนะครับแก้วนาคาตั้งต่อเจ็ดหกศูนย์หมอนี่เก๋านะครับหมอนี่เก๋าอยู่แล้วนะครับ เลือกออกเจ็บเจ็บคมคมมวยขวา ส่วนน้ำเงินนี่มังกรเพชรนะครับตอนแรกเริ่มเดิมทีตอนแรกเป็นสายเพชรนะอ่าแต่ก็ยังเป็นต่างศึกต่างสายครับตอนแรกเพชรยินดีส่งสายเพชรเข้าประกวดพอสายเพชรถอนก็เอามังกรเพชรมาแทน อ่าจะดูหนุ่มกว่าสดกว่าครับ ซ้ายอ่าคู่นี้ขวากับซ้ายข้ามศึกมาจากสายเพชรยินดีครับบรรยากาศดูเป็นรองแน่ ราคาอยู่ที่ แก้วนาคาประมาณสิบเก้าไม่แพงนะผมว่านะ ดูหน้าเสือความเก๋าเกม ของแก้วนาคาครับน่าจะออกนำไปก่อนแล้วปลายๆค่อยแต่งตัวได้ครับ ส่วนคู่ที่สามคู่รองนะครับอภิเดช ขวาฝีมือดูหนักกว่าทีเด็ดทีขาดศอกอันตรายนะครับทีเด็ดที่ขาดดีกว่า คู่นี้ศอกอันตรายทั้งคู่นะครับกล้าออกกล้าฟันทั้งคู่ในการเจอกับมหาสมุทร มหาสมุทรตั้งต่อห้าเจ็ดศูนย์นะครับ นี่ก็ขวาจัดเลยดูพลิ้วกว่าหลากหลายกว่าอาวุธเยอะกว่าช่วงหลังเนี่ยดูว่าสภาพร่างกายดีกลับมาอยู่ในช่วงที่มั่นอกมั่นใจอีกครั้งหนึ่ง อืม กลับมาอยู่ในช่วงที่มั่นอกมั่นใจอีกครั้งหนึ่งมหาสมุทรตั้งต่อห้าเจ็ดศูนย์หรือประมาณสิบเอ็ดแปดผมดูจัดกว่าแต่ระวังหน่อย ระวังลูกหนักลูกวินาทีทองของอภิเดชหน่อย นะครับอ่ะเจ็ดสีชอบที่มหาสมุทรคู่รองครับส่วนคู่เอกของรายการครับหยกคีรีเคยโดนหมัดแพ้น็อกมานะ อ่า ประมาณปีนึงได้แล้วนะครับนี่ก็กลับมาเจออีกครั้งหนึ่งกับคู่ปรับเก่าอย่างฤทธิ์นาคาตั้งต่อครับฤทธิ์นาคาตั้งต่อหกสามศูนย์หรือประมาณห้าสี่ต้นต้นกล้าเตะกล้าต่อยเป็นฝ่ายกระทำไปก่อนซ้อมอยู่ที่เกียรติเพชรนะครับชกกลางวันผมดูแรงปลายดีกว่าด้วยบวกกับที่ว่าหยกคีรียกหนึ่ง สอง สามแกก็ยังไม่ค่อยออกอะไรมากเข้าฤทธิ์นาคาก่อนผมว่าได้ลุ้นก่อนนะอ่าผมชอบไปที่ฤทธิ์นาคาทวนอีกครั้งนะครับ อ่ารวมไปถึงชอบล่วงหน้าเรทล่วงหน้าก่อนชกหนึ่งวัน อืมย้ำอีกครั้งคู่แรกนี่ผมออกเพชรตะวันดูหน้ารองเลย นะครับคู่ที่สองยังชอบความเก๋าบรรยากาศของแก้วนาคาครับดูออกนำไปก่อนแล้วค่อยแต่งตัวกัน คู่ที่สามยังชอบมหาสมุทรครับ ดูจัดกว่านะครับความหนัก อาจจะเป็นรองแต่ผมว่าดูจัดกว่าดูอาวุธเยอะกว่า แล้วก็คู่เอกของรายการครับยังชอบฤทธิ์นาคาครับเข้าก่อนหนึ่ง สอง สามผมว่าได้ลุ้นก่อนกล้าเตะกล้าต่อย กล้าออก ประมาณนี้นะครับมวยไทยเจ็ดสีนำเรทล่วงหน้าแล้วก็ชอบเบื้องต้นชอบก่อนช่างมาฝากกันอยากลุ้นมวยกับเอกชุมพรฝากพี่ๆทุกท่านไว้ใช้บริการด้วยนะครับ แอท เอ็ม ยู สามแปดเก้า ครับ